เอายังใส่แล้วพ่อลุงเอาปูบ่ครับ
เงี้ยกับปูเงี้ยกับปู
ไหนได้ครับป้าของแท้นะครับนี่
เออ
เบิ่งได้ครับนี่กบใหญ่ได้ครับเด้อ
เออ
พี่น้องเห็นกบมาเนี่ยกบย่ำแดง
ใส่เบ็ดปลาเลยปูบอกไง
<laughs> ใส่เบ็ดปลาได้
เออ
ได้กบ
เงี้ยกับปู
เอาเงี้ยกับปูใส่นะครับ
เออ
โอ้มันก็กินปูกันเนาะกบเนาะ
นั่นนั่นลังหนึ่งถอด
เครือข่ายเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าทางด้านเกษตร ด้านการเกษตรนะครับ
เออด้านการ
อ่า
ด้านปศุสัตว์
คุณพ่อสุดใจอ่อนบัวขาวนะครับ
เออ อันนี้
หมู่หนึ่ง
พัฒนาที่ดิน
ครับ
เออ
อ๋อ
เป็นของสองศูนย์
ครับมี มีของด้านปศุสัตว์พร้อมนะครับอ่าแล้วก็มี
อ่า
กรมพัฒนาที่ดินเนาะมาซอยสนับสนุน
แมน ด้านปรับปรุงดิน
ครับในการดูแลปรับปรุงดิน ถือว่าเป็นแหล่งอาหารเนาะครับเนาะหม่องนี้เนาะ
แมน
ครับแหล่งเรียนรู้พร้อมนะครับพี่น้องอยากมาศึกษาเรียนรู้ ในด้านการเกษตรนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเนาะพี่น้องอ่าเนาะพ่อลุงเนาะ
แมนแมน
ครับผม ยินดีต้อนรับหม่องนี้ละ <laughs> เดี๋ยวผมนี่ทิมเบอร์โทรไว้นะครับใต้คลิปนะครับ
โอเค เออ
อ่า
เออให้ความรู้
ครับ
อืมให้ที่ปรึกษาด้านด้านการเกษตร
ครับด้านการเกษตรเนาะ
ด้านที่ถนัด
ครับผม
อ่าฮะ
ก็ถือเฮาประสบผลสำเร็จแล้วเนาะพ่อลุงเนาะ
ครับ
ครับผม พ่อลุงเพิ่นพาเลาะได้ครับ พาเลาะเบิ่งสวนเกษตรเพิ่น สวนเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ แบบพออยู่พอกินพอใช้ บ่ต้องไป ดิ้นรนอิหยังนะครับอยู่ทงอยู่ทา มีกินตลอดปีตลอดชาติ
ที่ผักบุ้งเอาไว้ใช้เลี้ยงปลา
<laughs>
ผักบุ้งนี่หลายๆอยู่ข้างบ่อนี่ก็เอาไว้ใช้เลี้ยงปลา
ครับอ๋อ
ตัดตัดแล้วไปโยนลงสาปลากินพืชนะ
ปลากินพืชนะครับกิน
แม่น
ไปเอาอยู่สาผมได้เด้อผักบุ้งหลายคัก <laughs>
อืมแต่ว่า มันต้อง มันต้องมีหม่องยืนตัดนะ
ครับ
อันอยู่ในน้ำมันตัดยาก <laughs>
<laughs>
เออ ทางมองไว้ของวัน
แม่นบ่ครับ
ค่าต้อนรับแขกหลายหลาย <laughs> พูดพูดหรือไกลนะมัน
ปลากินพืชบ่ครับ
แม่น
ผมเห็นบักส้มโอเลยครับผม
โอ้ได้สามเด้อ
<laughs>
ดอกมันหอมห่วยๆอยู่มัน
ส้มโออิหยังพ่อลุง
ท่านนั่นล่ะท่านนั่น มันหวานโอ้ยปลาคอเราหลุดตัวนี้
ครับ
ใช้เวทไว้ไหม
ส้มโอ มีจักต้นครับนี่
ฮะ
มีจักต้นส้มโอ
โอ้ต้นเดียวนั่นน่ะ
อืม นี่ครูตัวนี้ มะนาว
มันว่ามันหันไปมันเดี๋ยวสามตัวประคอเท้าแข็ง
ครับ
มันดกมันปรุงคุณได้
เนี่ยครับเนาะ
ได้สูตรมานำสุริยานเลยเด่น
อ๋อ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
เออปุ๋ยอัน บำรุงหมากมันหนุนปุ๋ยอินทรีย์
กำลังออกดอกดกๆเลย
เออ ถือกันปุ๋ยสูตรมันแล้วแก้วเลยผมเห็นว่าโอ้ยบักม่วงผม
นะครับกำลังเป็นหมากดกๆครับ
น้ำหยดน้ำหยด
อ๋อระบบน้ำหยด
น้ำหยดของโซลาร์เซลล์
อ๋อบักม่วงยังครับเนี่ย
อันนี้น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้สวยๆอืม
เออน้ำดอกไม้ ต้นมะพร้าวก็กำลังเริ่ม แท่งดอกแล้ว
ครับ
อืม
ต้นบ่สูงเนาะ
เออ
<laughs> ต้นน้อยๆหนึ่ง
อืม รู้สึกว่ามันพันตอนมา
ครับ
อืม
ตอนมา
เออมะม่วงตอน
ประมาณปีหนึ่งนี่บ่ ได้พอปีบ่
ปีที่สองแล้วปีที่สองแล้ว
อ๋อครับ
เออ มาสู่ปุ๋ยอย่างนี้
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
แมน ปุ๋ยสูตรอินทรีย์สามสี่อย่าง
เบิ่งแนวแล้วครับเบิ่ง
ฮะ
<laughs> พืชมัน
ฮะ
อ๋อใส่ระบบการหุ้มดินคือกัน
เออนี่ละ
อันนี้เนาะ มันจังกัน ชุ่มชื้นนะครับทั้งเรือรางมันเนาะ
เออเออ
ปาดดกคักดกแน่
เออ
มันซ่อนหลายครับ
ออกหลายต้นอยู่ของก็ออก ต้นแรก
เอา <laughs> เดี๋ยวนะครับ
เออ
นี่นะครับ
เออต้นแรก
มะพร้าวเตี้ยป่ะครับนี่
แมน
เดี๋ยวนะครับผมเบิ่งหมากเหมือนกัน
เออพันน้ำหอม
พาน้ำหอม
อืม
ต้นบ่สูงโอ้เป็นหมากแล้ว
เริ่มต้น
เงือดหลายปลูกมะพร้าวเป็นหมาก <laughs> ผมสามสิบปียังมันเป็นหมากอยู่
คุณกำลังจ่อดอกตามป้าแล้วล่ะ
นี่เนาะ
อืม
เออ ต้นใหญ่ได้ครับแต่ว่าก็บ่สูงครับ
อืม
ก้านสูง ก้านก้านสูงใบสูงอยู่ หมากอยู่ต่ำๆเนาะ
อืม
ติดพื้นเลยนะครับหมากติดพื้นเลย
อืม
กล้วย เป็นกล้วยน้ำว้าป่ะครับพ่อลุง
แมน
พื้นที่นี่จักไร่ครับนี่
อยู่นี่เก้าไร่
เก้าไร่เนาะ
เออเก้าไร่ทั้งเบิด
แบ่งเป็นอ่า สาเขาจักจักบ่อครับสา
สา อืม หาบ่แล้ว
สาม หาบ่อ
เออ
สาหาบ่อพื้นที่แหล่งน้ำหาบ่อนะครับ
ยังแนวหาบ่
<coughs> แต่ว่าพื้นที่การเกษตร ปลูกข้าว จัก
ปลูกเขาเหลืองานเดียว
<laughs> ปลูกข้าวงานหนึ่ง
เออ
โอ้
จงไว้งานเดียวเพราะว่า
พอได้กินนะครับเนาะ
เออ
บ่ได้บ่ได้ปลูกหลายนะครับ
เออ
ส่วนมากก็จะเป็น อ่าต้นไม้นะครับ
อืม
เป็นต้นไม้ มีกล้วยมีบักพร้าวมีบักม่วง
ต้นไม้ก็บ่อปลาก็ได้บำรุงเสียเห็นบ่
ครับ ครับ
เสียจังหวะเลย
เพิ่นสิปลูกกล้วยไปแซมตลอดเลยเพราะว่ากล้วยมันเป็นพืชที่
อุ้มน้ำ
เป็นพืชอุ้มน้ำนะครับ
อืมอืม
พี่น้องสังเกตว่าสิมีกล้วย สู่หม่องสู่บ่อนในในแปลงในแปลงเกษตรเพิ่นนะครับเพิ่นพาเลาะเบิ่ง
อืม
เพิ่นว่ากล้วยเป็นพืชอุ้มน้ำว่าซั่น
นี่ก็น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ครับอาจจะแดดส่องจังแน่นะครับ
นั่นบักท่าน เออนั่นบักท่าน
<laughs> บักท่านหยัง
พุทราสามรส
บักมะทันนะครับบักท่านสามรสว่าซั่น
เออ บ้านเฮาเอิ้นบักท่าน
มีรสหยังแน่ล่ะมีบักมีส้มมีเปรี้ยวมีหวานมีส้มมี
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
โอ้เป็นหมากแล้วเด้อครับนี่เป็นหมากแล้ว
เออ
อาจจะบ่ทันได้ดกปานใดเนาะครับแต่ว่าก็เริ่มเป็นหมากแล้วนะครับ
ออกดอกนี่โอ้จังน้อยเป็นหมาก
เป็นบักเขียบนะครับบักเขียบ
เออ
เพิ่นสิปลูกบักเขียบไว้
แซมข้างคอกหมู
อ่าแซม บักเขียบบักม่วง
มันได้ผลแล้วบักกันเกียบ
อืม
มือนี้คือบ่แม่นฤดูออกดอก
ครับมันกำลังผลิใบเนาะ
อันนี้ก็มาดินฟ้า
อ่าหมากริมฟ้านะครับ
เออ
แปลงหนึ่งนะครับ
เอออันนี้อีกแปลงหนึ่งปลูกยาไว้ขาย
<laughs> ปลูกหญ้า
ถ้ามันหลายก็ไปขาย
ขายพร้อม
เออ
เลี้ยงของเจ้าของพร้อมนะครับ ยังพ่อลุงใส่กุ้งบ่ครับ
แม่น
อืม อันนี้อีกบ่อหนึ่งนะครับบ่อหนึ่ง บ่อปลา กินแล้วบ่ <laughs> เพิ่นใส่เบ็ดเอาปลาคอออกนะครับ อ่าเพิ่นเอาเหยื่อกระปูใส่ เพิ่นว่าปลาคอมันหลาย นะครับก็เลยเอาใส่เบ็ดปลาคอออก มันสิกินปลาพวกปลานิ่นปลาในปลา ลูกปลานะครับปลาคอ ปลาคอปลากินสัตว์ โอ้ห้วยขวยหนูบาดนี้เป็นแถบอยู่
โอ้โหเบิ่งนะ
เดี๋ยวนะครับ
ไปเฮ็ดปลาคอได้กบบาท
เดี๋ยว <laughs> เออนี่กบใหญ่
เออ
เอายังใส่แล้วพ่อลุงเอาปูบ่ครับ
เงี้ยกับปูเงี้ยกับปู
ไหนได้ครับอ่าของแท้นะครับนี่
เออ
เบิ่งได้ครับนี่กบใหญ่ได้ครับเด้อ
เออ
พี่น้องเห็นกบมานี่กบย่ำแดง
ใส่เบ็ดปลาเลยปูบอกไง
<laughs> ใส่เบ็ดปลาได้
เออ
ได้กบ
เงี้ยกับปู
เอาเงี้ยกับปูใส่นะครับ
เออ
โอ้มันก็กินปูกันเนาะกบเนาะ
นั่นนั่นหลังหนึ่งถอดแสดงว่าปลาคอใหญ่ดิ
ครับ อันนี้อีกบ่อหนึ่งนะครับบ่อน้ำเพิ่น ให้ไร่เพิ่นเฮ็ดสวนเพื่อ อ่ามีความสุขในสวนเพิ่นนะครับ มาชมหัวชมสวนแล้วก็ อ่าเป็นหม่องพักผ่อน <laughs> เป็นหม่องพักผ่อนนะครับ นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับผม อีกบ่อหนึ่งเลี้ยงปลาคือกัน ส่วนมากก็มีตั้งแต่พื้นที่ในการเฮ็ดบ่อสระน้ำนะครับ โอ้เพิ่นจัดผักตบไว้เป็นหม่องจั่งซี้นะครับเนาะ เพื่อให้มันหลบภัยเนาะ
หลบภัยครับ
โอ้
อั่นบ่ให้ผักตบขยาย
ครับ
จำกัดพื้นที่เดี๋ยวมันจะเต็มสาเฮ็ดยาก
อืมเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเนาะ
อืมเอาไว้เฉพาะขีดมาขีดลงให้ไร้สา